Sawasdee Asia สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะเข้าสู่รายการ Sawasdee เอเชียนะครับ กับผมนายชิน โอบนิธิติรางกูลเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับวันเสาร์ร้อนๆแบบนี้นะครับ ผมจะพาผู้ชมไปซอกแซกเรื่องราวของวงการบันเทิงนะครับ ทั้งแดนกิมจิ และก็แดนอาทิตย์อุทัยนะครับ ตลอดครึ่งชั่วโมงวันเสาร์วันนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาให้ผู้ชมนะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกต้องบอกว่าเดือนกุมภานะครับเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าสาวกแห่ง เคป๊อปเนี่ยต้องชื่นมื่นเป็นแถวเพราะว่ามีศิลปินต่างๆนะครับ มาทัวร์คอนเสิร์ตนะครับมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ทู พี เอ็ม นะครับรวมไปถึงวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมภาพบรรยากาศของสี่ร็อกเกอร์หนุ่มหล่อนะครับอย่าง ซี เอ็น Blue จะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยฮะ นี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในไทยครั้งแรกของสี่หนุ่มอินดี้วงร็อกนะครับอย่าง ซี เอ็น Blue ที่ใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่า ซี เอ็น Blue สองพันสิบสอง Asia Tour Concert Blue Storm in Bangkok นะครับที่จัดขึ้นนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับทั้งสมาชิกนะประกอบด้วยสี่หนุ่มสุดหล่ออย่างชงยงวามือกีตาร์และนักร้องนำนะครับลีจงยอนมือกีตาร์และร้องสนับสนุนนะครับลีจองชินมือเบสและคันมินยอกมือกลองนะครับต้องบอกว่าทั้งสี่คนนะฮะเจอพิษน้ำท่วมทำให้ต้องเลื่อนไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเรียกได้ว่างานนี้คุ้มค่าสมราคาแห่งการรอคอยของแฟนคลับจริงผู้ชมเพราะว่า ซี เอ็น Blue ไม่ได้นะครับต้องบอกว่าแม้จะมาจากค่ายเพลงที่ไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่นะครับแต่ว่าการเน้นความสำคัญในเวทีหลักคอนเสิร์ตเนี่ยเรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวฮะและตัวคอนเสิร์ตก็ได้ให้ความสำคัญกับระบบแสงสีเสียงนะครับและจอโปรเจคเตอร์ที่นำมาเพิ่มอีกสี่ตัวเรียกว่ามาตรฐานนะครับไม่ด้อยไปกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ของศิลปินระดับโลกที่เคยมาเปิดคอนเสิร์ตแสดงในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ฮะ เมื่อรวมเข้ากับฟอร์มการเล่นและร้องสดตลอด ยี่สิบ เพลงฮิตอย่างไม่มีพักนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง In My Head I Am a Loner และ Love Life นะครับคอนเสิร์ตนี้กินเวลายาวนานเกือบ สอง ชั่วโมงเต็มเลยครับ ถือว่าสมราคาวงดนตรีที่ประกาศตัวว่าเป็นวงร็อกอินดี้ที่ไม่มีดีแค่หน้าตาครับเพราะว่าถือกำเนิดถัดจากวงเพื่อนนะครับร่วมสังกัดวงเดียวกันซึ่งเอกลักษณ์จะคล้ายๆกันคือร้องสดเล่นสดอย่าง เอฟ ที Island ไปนะครับซึ่งพวกเขาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นแบบไร้สังกัดต้องบอกว่าเมื่อตอน ปี สองพันเก้า ครับก่อนที่จะมาเปิดตัวที่เกาหลีบ้านเกิดนะครับและกวาดรางวัลมากมายในฐานะศิลปินน้องใหม่นะฮะจนล่าสุดเมื่อปลายปี สองพันสิบเอ็ด ครับค่าย Warner Music Japan ได้ดึงตัวเข้ามาร่วมสังกัดนะครับในการบุกตลาดเพลงแดนประดิบส่วนซิงเกิลที่สองชื่อว่า Where Are You นะครับก็ทำสถิติชาร์ตออริกอนนะครับในรอบ สี่สิบเอ็ด ปีเลยคุณผู้ชมรวมทั้งเพิ่งกวาด สี่ รางวัลกิตยศจากเวที Golden Disc Award นะครับซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นเวทีแกรมมี่แห่งแดนกิมจินะในงานนี้จำนวนนะครับเรียกว่าในจำนวนนี้มีรางวัลใหญ่อย่าง Best Asian Group Award นะครับรวมอยู่ด้วยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับนอกจากหนุ่มอีมินโฮนะครับพระเอกสุดฮอตจากซีรีส์ Boys Over Flower และ City Hunter ได้ลัดฟ้ามาเปิดตัวและถ่ายโฆษณาครีมอาบน้ำของ Travel Plus ปะทะกับซูเปอร์สตาร์เซ็กซี่อย่างตัวแม่ของเมืองไทยอย่างสาวอ้ำพัชราภานะครับและหนุ่มคนนี้นะครับยังมีส่วนร่วมบอกว่ามีส่วนร่วมเป็นอีกหนึ่งพลังระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ไทยนะฮะด้วยการมอบข้าวของส่วนตัวในการประมูลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งมีทั้งหมวกจากซีรีส์ City Hunter สร้อยคอสร้อยข้อมือแม่เน็กไทเสื้อแขนยาวนะครับรวมไปถึงสูทนะครับ ชุดสูทจากการรับเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาแบรนด์ไทยในครั้งนี้อีกด้วยครับยอดรวมในการประมูลครั้งนี้นะครับก็ไม่ได้มากได้มายครับผู้ชมก็แค่ สองแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะไปมอบให้กับศูนย์ผู้ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยของไทยทีวีสีช่องสามและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายด้วยโอ้โหหล่อและยังใจดีครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับหนุ่มคนนี้นอกจากจะหน้าตาดีนะครับยังจิตใจดีเหมือนผมอีกต่างหากไม่เป็นไรครับต้องบอกว่าหนุ่มลีมินโฮนะครับเขาได้อาศัยช่วงวิกฤตน้ำท่วมคนไทยนะครับอาศัยสื่อผ่านโลกออนไลน์นะครับทั้งความช่วยเหลือและก็ภาวนาให้คนไทยประสบนะครับผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้อย่างปลอดภัยครับผู้ชมครับ มาที่ข่าวต่อไปดีกว่าผู้ชมเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยต้องทำให้หนุ่มๆหลายคนน้ำตาตกนะฮะรวมผมด้วยนะครับก็สาวการประกาศนะครับอย่างสายฟ้าแลบของอดีตนะครับสมาชิกวง เอส ดี เอ็น สี่สิบแปด อย่างสาวยูกะนะครับว่าตอนนี้เธอได้ตั้งท้องถึงเจ็ดเดือนแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกับข่าวนี้พร้อมกับผมเลยครับโดยสาวยูกะวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับได้บอกถึงข่าวดีครั้งนี้ว่าตอนนี้นะฮะเธอมีความสุขมากกับการได้กับการจะมีสมาชิกคนใหม่ของครอบครัวนะครับลูกในครรภ์ของเธอก็แข็งแรงดีและร่างกายเธอก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากจากก่อนตอนก่อนตั้งท้องและสุขภาพก็ดีมากๆด้วยครับดูในรูปนะครับโอ้โหน่ารักมากครับผู้ชมครับสำหรับนะครับประสบการณ์การตั้งท้องแรกของเธอนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์การเป็นแม่ของไอดอลสาวที่เป็นว่าที่คุณแม่มือใหม่ได้ยืนยันว่าขณะนี้ตัวของเธอนั้นมีความสุขแม้จะมีอะไรมากมายรอเธออยู่ในอนาคตก็ตามครับ โดยอดีตนางแบบจากนิตยสารเมนเอกนะครับยูกิเข้าเป็นสมาชิกของวง เอส ดี เอ็น สี่สิบแปด นะครับกลุ่มสมาชิกที่เป็นกลุ่มวงพี่สาวของ เอ เค บี สี่สิบแปด นะครับที่มีสมาชิกอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับกับการเน้นจุดขายด้านการเซ็กซี่เป็นหลักนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบ นะครับ นิโนยุกินะนิโนมิยะยูกะคนนี้นะครับก็ได้แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยและก็จึงถือว่าเธอนะครับแทบจะเป็นสมาชิกของกลุ่มศิลปินไอดอลหนึ่งเดียวในวงการที่ไม่ได้เป็นสาวโสดเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่มีส่วนร่วมกับความสำเร็จมากมายกับวง เอส ดี เอ็น สี่สิบแปด อยู่ประมาณ หนึ่ง ปีนะครับในปีพศในปี ในเดือนนะครับพฤษภาคมปีต่อมาเธอก็ได้ประกาศว่าจบการศึกษาขออำลาออกจากวงครับ ซึ่งถือว่าข่าวการประกาศการตั้งครรภ์ของนิโนยูนิโนมิยะยูกะก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่เพื่อนๆของเธอวง เอส ดี เอ็น สี่สิบแปด กำลังจะออกผลงานเพลงชุดสุดท้ายกับ ที่มีชื่อว่า Next Encore นะครับในช่วงเดือนกลางเดือนมีนาคมก่อนที่สมาชิกทั้งหมดจะจบการศึกษาสิ้นสุดบทบาทในฐานะไอดอล เอส เอ็น ดี สี่สิบแปด ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับหลังสิ้นสุดคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่ เอ็น เอช เค Hall ครับ แม่อิ่มเอมเปรมใจทีเดียวคุณผู้ชมน่ารักมากๆนะครับวงนี้ยังมีวงรุ่นน้องอย่าง เอ เค บี สี่สิบแปด อีกหนึ่งวงก็น่ารักไม่แพ้กันนะครับมาที่ข่าวสุดท้ายของช่วงนี้นะครับเรียกว่าเอาใจสาวๆแห่งการรอคอยคนนี้นะครับคุณน้ำฝนไม่ใช่ใครครับเรนนะครับสตาร์ไอดอลของเกาหลีที่ได้ฉายาว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งเคป๊อปเลยก็ว่าได้นะครับล่าสุดจะมีการกลับมาสู่วงการบันเทิงก่อนกำหนดของเขาแล้วนะครับแต่ว่าในฐานะทหารบันเทิงนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเข้ารับราชการทหารอยู่เป็นเวลาสองปีนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกับข่าวนี้เลยครับ โดยเรนะครับจะได้ออกทั้งโทรทัศน์รายการวิทยุในเครือข่ายสื่อของกองทัพเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหารหาญนะฮะนอกจากนั้นยังได้ออกทัวร์คอนเสิร์ตในค่ายทหารทั่วประเทศซึ่งทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้เชื่อว่าความสามารถทั้งร้องและเต้นของซูเปอร์สตาร์หนุ่มคนนี้นะฮะน่าจะช่วยเหลืองานกองทัพได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียวครับ ก่อนหน้านี้ครับแฟนคลับทั่วเอเชียต้องโบกมืออำลาหนุ่มเรนไปชั่วคราวนะครับเมื่อนักร้องหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีตัดสินใจรายงานตัวเพื่อรับใช้ชาติตามหน้าที่ของชาติชายชาวเกาหลีใต้นะครับเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วโดยระหว่างการฝึกนะครับมีการรายงานว่านักร้องหนุ่มคนดังสามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตทหารได้อย่างรวดเร็วแสดงความโดดเด่นในทักษะทางด้านการแม่นปืนและยังได้โดนแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยครูฝึกอีกด้วยครับ ต้องบอกว่าเก่งเก่งมากนะฮะคนนี้ต้องบอกว่าเรนนะครับที่มีชื่อจริงว่าจองจีฮุนนะครับเป็นดาราแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ได้เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานอกจากนั้นนะครับเขาคนนี้ยังเป็นยังมีโอกาสได้ร่วมแสดงในหนังฮอลลีวูดมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Speed Racer และก็ Ninja Assassin นะครับที่เราได้ชมกันไปแล้วนั่นเอง อย่างไรก็ตามฮะแม้จะโด่งดังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศมากมายแต่หนุ่มเรนก็ยังคงทำหน้าที่ตามกฎระเบียบว่าด้วยการเกณฑ์ทหารที่ชายชาวเกาหลีใต้ทุกคนต้องใช้เวลาเป็นรั้วของชาตินาน สอง ปีนะครับโดยตามกฎแล้วเนี่ยต้องมีชายชาวเกาหลีใต้นะครับรายงานตัวตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับแต่สามารถผ่อนผันได้ครับซึ่งส่วนใหญ่ดารานักร้องต่างใช้สิทธิ์ดังกล่าวเพื่อยืดระยะเวลาการทำงานออกไปครับเพราะต้องบอกว่าคุณผู้ชมช่วงเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการทำงานในวงการบันเทิงนั่นเองครับ ต้องบอกนะฮะเกิดเป็นดาวนะอยู่ที่ไหนก็เจิดจรัสนะครับโดยเฉพาะหนุ่มเรนของเรานะครับ ช่วงนี้นะครับพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาอยู่กันต่อกับรายการ Sawasdee Asia ครับ